โย่สวัสดีวัยรุ่นมังงะทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ On Bux Unbox นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่ติดตามหน้าคลิปเลยนะครับ ก็วันนี้มีมังงะมาเปิดกล่องกันให้ดูอีกแล้วนะครับ ประกอบกับการตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปก หลังปก ราคา หรือว่าภาพรวมต่างๆนะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้อ่านนะ เรื่องนี้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันทีเล่มนะครับหน้าปกสวยมากนะ โคตรชอบเลยนะครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมซื้อเรื่องนี้ก็หน้าปกนี่แหละนะ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับ มีใน Netflix นะครับ ก็จะต่อจาก Netflix ที่เป็นอนิเมะเล่มที่แปดนะครับ ช่วงกลางเล่มนะครับ อ่ะ เล่มเก้าเนาะ ก็สำหรับใครที่แบบว่าได้ไปดูใน Netflix มาแล้วนะครับ รู้สึกติดค้างหรือว่าอยากติดตามต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ซื้อมังงะมาอ่านต่อได้นะ ปัจจุบันมีถึงเล่มที่ สิบห้า นะครับ มัน pre-order สิบห้า นี่ตอนนี้น่าจะเปิด pre-order อยู่นะ แต่ผมสั่งมาแค่ สิบสาม ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบจัดเซต สิบสาม เล่มเนาะ ผมก็ไม่ได้ซื้อเล่มอื่นๆนะครับ โอเคครับ ก็จักรวาลของ Ultraman ในมังงะนี้นะครับ ก็จะเล่าถึงหลังเหตุการณ์ที่ว่าตัวฮายาตะเองนะครับ ที่เป็น Ultraman เนี่ยปราบเซตตอนไปแล้วนะครับ แล้ว Ultraman ก็กลับดาวไปนะครับ หลังจากนั้น สิบ ปีผ่านไปเนี่ยโลกเองก็สงบสุขนะครับ และตัวฮายาตะเองก็มีลูกชายนะครับ ชื่อว่าชินจิโร่นะครับ ก็เขาได้รู้นะครับว่าร่างร่างกายของตัวชินจิโร่เองเนี่ยมีสมรรถนะร่างกายที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับ ทั้งแข็งแรงนะครับ แข็งแกร่งนะครับ รวมถึงตัวเขาเองก็ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่จะได้มาเป็น Ultraman ในภาคหลักนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวลูกชายของชินจิ เอ่อ ของฮายาตะนะครับ ชินจิโร่นะครับ ก็คือเป็น Ultraman สูตรตัวนี้นะครับ ก็มันจะไม่ใช่ Ultraman ร่างที่เป็น สี่สิบ เมตรนะครับ มันจะเป็น Ultraman ในละในไซส์คนปกติเนี่ยแหละครับ เป็นชุดสูทนะครับ รวมแล้วก็มีหลายคนนะ ในเนื้อเรื่องนะ ก็จะมี Ultraman หลายคนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองดูอนิเมะหรือว่าได้อ่านมังงะดูนะครับ ส่วนตัวก็เดี๋ยวจะมาลองอ่านนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวดูรูปเล่ม อ่ะ รูปเล่มก็ประมาณนี้นะครับ ราคานะครับ เก้าสิบ บาทนะครับ เล่มอื่นๆเดี๋ยวผมขอดูราคาก่อน ไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวรีพินนะครับ เก้าสิบ บาท ตัวนี้มันจะเป็นแบบก่อน ก่อนที่จะเป็นตัวนี้นะ แปดสิบ บาทนะครับ อ่า แปดสิบ บาทจนถึงเล่มที่ อ๋อมันขาเล่มเลยนะ สอง สาม สี่ หก เจ็ด นะครับ แปดสิบ บาท แล้วก็ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด นะครับ ที่เป็น แปดสิบ บาทเนาะที่ผมที่ผมมีนะของเล่มอื่นที่ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่องนี้ของค่าย Dex นะครับ Dex เป็นคน เอ่อเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ นะครับ เดี๋ยว ในเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปอาจจะต้องอ่านแล้วก็ไปดู Netflix เพื่อหาความแตกต่างนะครับ แต่เขาแนะนำมาว่าเอ่อถ้าจะเก็บมังงะเนี่ยก็เก็บให้ครบไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเส้นเรื่องที่แตกต่างกันออกไปจาก Netflix นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของครอบครัว หรือว่าตัวแม่ของชินจิโร่เองนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย